ตอนนี้ขอนั่งตากแดดก่อนนะคะ ไม่แปลกใจทำไมฝรั่งถึงชอบนั่งตากแดดนี่ตากแดดจนจะแก่แดดอยู่แล้ว เพราะว่ามันหนาวมากคือเห็นแดดแล้วไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เดี๋ยวดูซิว่ากลับไทยเนี่ยแบบโอ้ยฉันเห็นแดดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์ Warsaw Museum ในภาษา Swedish นะคะ หรือว่า Vasa Museum ที่มันอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นพูดพูดนะคะ คือถ้าใครมาสต็อกโฮล์มเนี่ยต้องมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นี้เพราะว่าเป็นเรือรบขนาดใหญ่มาก ออกจากฝั่งไม่ถึง 30 หรือ 40 นาทีเนี่ยนะคะ แต่ว่าต้องจมลงแล้วก็เสียดายมากๆเพิ่งกู้ขึ้นมาได้ประมาณ 300 กว่าปี เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ตอนนี้ขอตากแดดก่อนนะ แก่แดดแล้วเนี่ย แล้วนี่ก็คือซากของเรือวอร์ซอหรือว่าวาซานะคะ ที่ เมื่อสักครู่นี้เพิ่งไปอ่านมานะคะเขาบอกว่าออกจากท่าเรือไปอ่ะ10 นาทีเองนะแล้วก็จมลงนะคะ ในวันที่ 10 สิงหาคม ปี 1628 นะคะ หลังจากนั้นอีก 333 ปีก็ ไปเจอ ซึ่งสภาพเนี้ยเขาบอกว่ายังคงอยู่ถึง 98% โอ้โห ใหญ่มากถ้าเทียบกับอัตราส่วนคนสมัยก่อนที่เขาแสดงโชว์ให้ดูนะมีความสูงแค่ 160 เซนติเมตรแต่สร้างเรือได้ขนาดนี้นะคะ และนี่ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เครื่องแต่งกายนะคะ ของคนในสมัยก่อนที่เขาสร้างเรือนี่แหละ รีวิวไหม